รับเข้าสู่ทางช่องนะครับ ครับวันนี้เราอยู่ที่ป่าช้านะครับ <coughs> งวดที่แล้วนะ FC นะงวดที่แล้วนี่เข้า 09 ตรงๆเนาะที่เราได้มาทำกันนะครับ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสได้มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมนี่ข้างหน้าที่ FC ได้เห็นนี่เป็น ป่าช้านะครับ ผมมีไม้เสียบไว้ หลุมใครหลุมมันเลยเนาะ FC เนาะวันนี้ลูกหลานก็ไม่ได้มาลบหลู่นะครับลูกหลานมาขอโชคขอลาภนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นี่นะครับ ภูมิที่อยู่ที่นี่นะครับ ขออนุญาตนะครับ วันนี้จะขอโชคขอลาภ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านนะครับ ผมครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ผม ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ วันนี้ก็ได้เดินทางมากับ หลวงปู่ท่านนะครับ ผมมาขอโชคขอลาภกัน นะครับ เอายังไงจะเป็นตัวไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชมรับฟังไปพร้อม ๆ กันนะครับ ผม ขอกลางวันแสกๆเลยนะ FC นะงวดที่แล้วก็เข้าตรงๆเลยนะครับ
พร
ครับ วันนี้จะมาขอโชคขอลาภต่องวดเลยเหรอครับ อาจารย์
ว้ายขอสมว่าเลยเหรอ
ขอต่องวดเลยแหละครับ ผม เอาไอ้งวดที่แล้วของเราก็เข้า 9009 เนาะพระอาจารย์เนาะ
แม่นแม่น
เป็นขันน้ำมนต์นะครับ ผม
ขันน้ำมนต์
ครับ วันนี้ก็จะมาขอแบบกลางวันแสกๆเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
แม่ก็ว่าได้แสนเหมือนเดิม โอ้ย
งวดที่แล้ว
เรื่องมาได้เจ็ด
เขาถูกกันหลายไหมครับ แถวบ้านเรา
คนแถวบ้านก็ถูกเยอะ มันได้7ได้6ได้0แต่เราไม่หันหัวขึ้น
โอ้ยหันอยู่นี่ครับปู่
หันอยู่นะ
หันอยู่ครับ790แล้วครับผม
7 790
ครับ
แต่หันหัวขึ้นเนี่ยเป๊ะ
เข้าตรงๆเลยนะครับผม
งานเขาตรงเลย
วันนี้ก็จะมาทำพิธีที่เดิม
ที่เดิมที่เดิม
นะครับมาขอภูมิ
ขอภูมิที่เก่าที่เดิม
ครับ เอายังไงเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเนาะ
รอก่อน
ครับ
ทำก่อน
เริ่มทำพิธีแล้วนะครับ ปู่บอกว่า ให้ไปทำข้างหลังนะฮะปู่ สื่อนะครับ ผมว่าให้ไปทำข้างหลัง คือท่านให้ทำข้างหลังเหรอครับ ปู่ โอ้โห
อะไร
ขอกำลังใจพ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะครับผม โอ้ทำมากลางคืนจะขนาดไหนนี่
บ้านเราก็ถูก เทพบุตรเทวดา
ครับ
ให้โศกด้วยบาน
เสียผมมองก็เป็นเนาะ แห้งแห้ง
เสียบได้ดอก
เอาอันนี้จะเริ่มทำพิธีนะครับ งวดที่แล้ว 9009 นะครับ
ก็ถือเราขี่มาทางหัวเราที่
เกิดอภัยปัจจาหนุตุปสุอย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
ผู้เจ้าของเล่นผู้ยังก็เด้อผู้ที่ปีศาจผีเดือดผีวิญญาณขอจักสามตัวเด้อ
อภัยปัจจา จง มีความสุขความเจริญ สุขีอัตนังปริหารันตุ จงมีความสุขความเจริญ ปลอดจงมีความสุขความปลอดภัยเป็นอันตรายทั้งสิ้นนั้นเถิดสาธุ เอาสเกี่ยวกัน <coughs> ภริตวาลเมตังสเมตตาปทันตาปวิขิตขิตาบริตังพนันตุ สักเคกาเมจรูเปคิริสิกลตเตจันตลิเควิมาเน ทีเประเทจักขเมตลุวนะขหะเนเคหะวัตุมิเกเต ภุมมาจยันตุเทวาสรถะลวิสเมยขาคันทัพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวละวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนกโลยัมปทันตาธรรมสวนกโลยัมปทันตาธรรมสวนกโลยัมปทันตาสาธุ <coughs> โอมคุลุคุลุปลุกแล้วอย่านอนพระครูสอนจงเร็วจงสะ โอมคุลุคุลุปลุกแล้วอย่านอนพระครูสอนจงเร็วจงฉะ โอมคุลุคุลุปลุกแล้วอย่านอนพระครูสอนจง อย่าเร็วอย่าสะสาธุ เที่ยงเที่ยงข้างเลยเนาะ เที่ยงขึ้นหน่อยเที่ยง
นั่นละ
ได้คนหนึ่งมั้ง
ไปเรา นั่นละ
อ้าวโอ้ได้
สามตัวตรง
สามตัวเด้อ
นั่นน่ะ
โอ้โหโอ้
แห้ง
โหโอ้โห
เอาออกของมันไปแล้ว เดี๋ยว เอาก่อนเติมใหม่ แรงนั่นสามตัวตรง
โอ้
ตั้งบนเทียงเลย
ทดลองของตัวนี้
ของ เอินเนี่ย
ว่าง
โอ้กิ้งมาเลยครับเมื่อกี้
ไปเลยโอ้แห้งคือเก่าตัวออกเว้ย ออกคือเก่าตัวนี้ออกตัวเก่าเลย
ปลุกลุกเลย ปลุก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 ขึ้นมาเลย
โตงามคัก
มาเฮ็ดอยู่เมียนแห้งดิ
เที่ยงเลย
แห้งไปคือเก่า
เขียนงามเนาะ
เป็นเมียนนี่
เออวิ่งเลยนะครับ
งาม
วิ่งเลยนี่แหละ
เออ
หกมาแล้ว
เดี๋ยวมันแหละ
โอ้ยตัวแรกนี่หก
หมุนตัวเดียว
มาถึงวิ่งเลยนะครับเนาะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้ว
ลุกลุกขึ้นเลย
ครับเมื่อกี้ปู่ปลุกใช่ไหม
บ่ให้นอนเนาะ
ครับ
ลุกให้มาบอกเลย
นี่ไม่60เหรอครับปู่
อืม
ลูกศูนย์
เดี๋ยวเอามันทันได้แล้ว60กับ
เนี่ย
ความฝันข่อยแล้ว
ตัวเก่าละ
อุ้ยงามงาม
เนาะ 60เนาะ
เก้า60เอาสามตัว
สามตัวสามตัวเด้อ
60 งาม
อืม
สามตัวสามตัว
หยุดได้หยุดแล้วเอาออกก่อน หยุดแล้ว
60ไหมครับนี่
อยู่แล้ว
เดี๋ยวจะยาไป
โอ้งามมากเลยครับ โอ้มาถึงได้เลย
090
090
60 90มาถึงได้เลยนะครับ
ตัวเดียว
อืม
ไม่ใช่ว่าเราออกว่า
ครับ มาถึงวิ่งเลยนะปู่เนาะ
มันสิแล่นแต่ข่อยปลุกเนาะ
90 60
โอ้ แต่ศูนย์นี่ชัดเจนเลย
แต่มักเก่าได้หลาย
มาหก
มักเลขตัวเก่า
90เหรอครับปู่
แม่นมักเก่าได้หลาย อย่ามาลงล่างไหม
เอา
90
มาวางไป
90กับตัวเก่า
ตัวเก่าคนบ่ซื้อดอก
เอาวางไป
มันแห้งไป
อืม ครับ
เพื่อนไว้เพื่อนไว้
จุดสามตัวครับปู่ขอสามตัวครับปู่ทีนี้
บ่ได้แล้วสามตัว ได้เท่านี้ละ
เอาวางอีกเอาไว้
ได้แล้วนะครับเนาะ
ได้แล้วบ่ได้อยู่ดอก
วางอีกดูวางอีก วางดู
เห็นบ่ กูบ่
เอาไม่อีก
ถึงจะวิ่งอีกไหมนะครับ
สิแม่นบ่
ตัวต่อไปนะครับเมื่อกี้60
คือเก่าคือเก่า
แม่น บ่แล่นบ่แล่นบ่แล่นแตกแล้ว งามเนี่ยเนาะ แต่มา90นี่อะไร
90ใช่ไหมครับ
สนใจบ่เด้
คุ้มนี่จะให้สามตัวหรือสองตัวคันให้สามตัวก็เปลี่ยนไม่อีกก็บ่ให้ก็คือบ่ให้ ให้สามตัวให้สองตัวก็ เป็นตัวเลขที่เก่า นี่หกคือเก่า ดูด้วยตัวสุดท้ายด้วย
งามๆเด้อถึงสิเบิ่งออก
ตัวเลขสองตัวตัวนี้
เลขสองตัว
62 62บอกเนี่ยตัวขอดนี่
นี่บ่
ขึ้น
มาแล้วครับเริ่มมาแล้ว
อืม
นี่ให้สามตัวบ่
เพิ่นย้ำให้แล้วบัดนี้
ก็ล่ะ
ตัวนั้นเป็นสองเนาะ
26 บ่
เดี๋ยวหยุดก่อน
เบิ่งบ่ออก นี่ ตัวนี้ ตัวแน่นอน
สุดแล้ว
หยุดเหรอ
เอา ดับเปลี่ยน หก ดีไปเลย เอาสองใส่ เอาสองใส่เด้อ เอาจุ่มน้ำที่ละ โอ้ย จุ่มน้ำมนต์นะ จุ่มน้ำมนต์ เออ ต้ม
ที่เป็นตัวไหนครับ
เนี่ย ตัวเนี้ยมัน ตัวเนี้ยมัน
มันเป็นสอง
มันเป็นสอง
คล้ายๆ สองมากเลย
26 ใช่ไหมครับ อาจารย์
มันหักเนาะ
หัก หัก นี่ก็เอาแล้ว นี่เอาตัวเดียวเลย
0 09
ศูนย์
ตัวเดียวแข็งๆ เลย
90
90
แม่น
ตัวเดียวแข็งๆ เลยคือ 90 เนาะ
แม่น 90
เก็บนี่แม่ เก็บ เก็บไว้พี่ เก็บ
เป็น 90 ใช่ไหมครับปู่
90 ในสองตัว
90 เป็น 60 แล้วก็สามตัวเป็นตัวไหนครับ
สามตัวนี้ เอาศูนย์ใส่นะ
090
เออ 090
090 060 เนี่ยนะปู่เนาะ
แม่น
ครับ แล้วก็ 00
00 เท่านั้นละ
มีแค่นี้นะครับ โอ้ มันวิ่งเอง ท่านวิ่งเองเลยเนาะ
เออ เออ
เออ ทำไมลมก็ไม่มีนะ
<laughs>
เออ อยู่เฉยๆ ก็วิ่งได้แค่แค่นี้เนาะ
ได้ ได้สองตัว เออ ได้สองตัว
แค่สองตัวนะครับ เอาก็เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะปู่เนาะ
แม่น เป็นแนวทาง
ครับ เพราะว่าปู่ก็อยากจะสร้าง สร้างอะไรนะครับปู่
อยากสร้างศาลา
อยากสร้างศาลา
แม่น ศาลา
นะครับ ปู่วัดป่าช้า หรือว่าปู่ร้อยงวดเรานี่แหละครับ ฉายาของท่านนะ ปู่นะฮะ เอา FC แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม แนวทางเป็นตัวเก่านะครับ FC ครับ ขอภูมิป่าช้านี่กลางวันแสกๆ เลยนะครับ ครับ ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ข้างหน้ามันได้เจ็ด เจ็ด